บรรยากาศ ชมบรรยากาศทุ่งนากันนะคะ นี่ มาเลาะนา คุณยายก็ขุดอย่างเดียว โอ้ ต้นมะพร้าวคือใหญ่แท้วะ ต้นมันคือใหญ่แท้แม่ ใหญ่กว่าต้นของควายอีก มาดูต้นมะพร้าวของเอื้อยสาว โอ้ย ต้นใหญ่ขนาด หมากขึ้นบ่เป็นอันนี้ต้นใหญ่แท้ โอ้ อุดมสมบูรณ์แท้ พันธุ์อย่างหวานคือต้นใหญ่บัดคือ ยังบ่เป็นหมาก เดี๋ยวนี้ต้นอันนี้ของจุ่มมันงามเลยเนาะเนี่ย ต้นหมักอย่างหมักเมาบ่เนี่ย เนี่ยหมักเมาหนึ่งต้น นี่นี่หมักเมามันอีกต้นนึงนี่ ต้นนี้งามไหมที่มันปลูกนี่ที่ให้บักแอนซื้อนี่ นี่งามต้นนึง อันนี้อีกต้นนึงนี่หญ้า หญ้าลุ่ม สอง คืองามแค่สอง อีกต้นที่เหลือไปใส่ ต้นที่เหลือไปใส่บ่ อีกต้นนึงมันมันตายบ่ที่ว่าไปปลูกอีบองนั้นนะ ปลูกอีกต้นนั้นต้นนึง แล้วก็ต้นนั้นต้นนึงอ้าวก็บ่เห็น ไอ้บ้องที่ว่าไอ้ไอ้มอเตอร์ไซค์ แฮนอีกอันนึง นี่ต้นมะเมามันนี่ มันใกล้ดินมันซุ่มน้ำมันสีนั้นอยู่ดอก ดินมันซุ่มน้ำมันสีงามอยู่ดอกของมันเนาะ คุดท่าล่ะ
มากระปุกรถ
อ้าวสิได้ว่าแอนตัดหญ้ามันคือบริตัดทางใน
มันก็ตัดทอนหันเลย
เอา ไอ้ตัดหญ้าก็คือตัดแค่นั้น นะ ลูกชายสุดหล่อ คุณยายขุดหลุมรอแล้ว ยุงกัดหน้าก็บ่รู้โตค่ะ ยุงกัด <laughs> สิบ่มีเลือดแล้วละบ่รู้โต ต้นอย่างมันอันนี้แม่ ต้นเผือกเหรอ อ๋อ นี่เผือกเหรอ ให้มันลามเอา มันแตกเอาเนี่ย มันจะงาม อันปลูก ถ้าปลูกอันอื่นแซมเดี๋ยวมันสิแย่งกันกินนะ ก็ปลูกแต่เผือก นี่ก็เผือกนะคะ เนี่ยเอ้ย นี่ดอกหญ้าสวยๆ บรรยากาศ อันนี้คือ ชนบทนะคะ ต้องมีดอกหญ้า ชนบทเรามันต้องมีดอกหญ้าเด้อ งามๆเลยค่ะ มาเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้เด้อ อันนี้สวนเฮา มีต้นทุเรียน อันนี้ต้นทุเรียนยังงามอยู่เพราะว่าฝนมันตกตลอดมันเลยงาม เลาะสวนเด้อ มาเลาะสวนทุ่งของตัวเองนะคะ มาเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้ ฝนมันตกก็เลยไม่ได้ค่อยมาโห เดี๋ยวแค่ฉีดปุ๋ยให้มัน เกิดยอดแล้วบัดนี้เบิ่งดู ต้องฉีดยา ฝนหยุดตกค่อยมาฉีดยานะคะ เลยหญ้าก็สิหลายๆคือยัง เอาบ่ได้เอาหยังมาคุมหญ้า นี่ เลย โอ้มะเขียบมันเป็นหน่วยนึงเลยบ่นี่ มะเขียบ เป็นหนึ่งลูก โอ้เป็นหนึ่งลูกแล้วตายังบ่ตี เด็ดๆมะเขียบ อันนี้ก็น่าเป็นลูกลูกพลางมันดำๆ คุณยายก็มาเลาะสวนนะคะ คุณยายแม่ ไม่รู้มันแก่หรือยัง นี่มะพร้าวที่ปลูกไว้ มะพร้าวน้ำหอม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มันแก่หรือยัง
ก็กินแต่มันแก่
หน่วยนั่นนะ นั่นน่ะ คือบอกเอามากิน
อ้าวมันคิดบ่ได้
เอาไอ้ผ้า
ของยามาขึ้นมาเนี่ยมาข้าวหน่วยนี่
บักผ้าไอ้ ผ้าบักแอนบ่มีเหรอ
นี่หน่วยนี่ก็หน่วยนะ
มันแก่แล้วเหรอ แม่จะบอกว่ามันนิ่มๆมันอ่อนได้ บักแอนมันก็ต้องมีผ้ามันหรอวะ หมุนหมุนหมุนบ่ได้บอกควันมัน โอ้ยังบ่ได้เลยบ่ เออแตกเอา ค่อยให้ยายหนูหาถุงใส่เอา โอ้ บอกว่าหน่วยใดมันแตกแต่หน่วยนั้นแล้วมันแตก สองโอ้กำลังดกอยู่ อันนี้ต้องใช้ ความสูงจากเด้อ บ่สูงก็ ด็ดบ่ได้เด้อนะคะ มะพร้าวเตี้ย มะพร้าวน้ำหอมนะ เบิ่งครัวปลาเด้อค่ะเด้อเฮ็ดกินแม่ครัวหัวหยองไม่ใช่หัวป่า กำลังทำเมนู ต้มยำปลาค่ะ อันนี้ กำลังเสือนๆปลาเด้อค่ะเด้อ เสือนๆปลาอยู่ค่ะ อืม คงจะแซ่บนะคะ เพราะว่าแม่ครัวลงมือเอง แม่ครัวลงมือทำเอง อ้าวปลามันคือสีเขียวว่ะเขาใส่ยาเหรอ คือสีเขียว สีเขียว คือเขา เอายามันใส่เนาะ ตับไตมัน ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดก็มีนะคะนี่ใบมะกรูด ในสวน นี่ข่าตะไคร้ เอาจากสวนนะคะ
เอาบวกคู่ให้เรา
มะพร้าวจากสวนค่ะไม่รู้มันจะแก่หรือมันจะอ่อน
อาบน้ำตะวัน
เออ เด้เนาะ อ่า เด้นี่เนื้อมัน สวนเฮาโอ้ โอ้ย กำลังสีแข็ง เนื้อมันกำลังแข็งไหม พร้าวเฮา เออผ่าสองหน่วยเนาะ ผ่าสองหน่วยแล้วแล้ว
ป้ารถ
นี่เลยค่ะ แซ่บๆกินก็ได้ค่ะไปเลย ขูดมะพร้าวค่ะ นี่ก็ขูด นี่ก็ต้มปลาค่ะยายหยองต้มปลาอยู่ ดูหม้อต้มปลาก่อนนะ นี่ค่ะ โอ้ ปลายังไม่เดือดค่ะ แต่ปลายังไม่เดือด